สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคนวันนี้ก็จะมา Reaction 4EVE Reaction Situationship นะครับทุกคนก็คือ React ซ้อน React เราจะมาดู 4EVE Reaction เพลงใหม่ของตัวเองนะครับก็คือ Situationship นะครับ ไปฟังพร้อมกันเลย มันจะสนุกขนาดไหนนะครับ 1 2 เริ่ม นี่
และนี่คือการจะมา reaction เพลง situationship ค่ะ ซึ่งมันมาแล้วเราจะ react เลยใน 3 2 1
หูฝ้ายสวยมาก ชอบฝ้ายแต่งหน้าโทนนี้มาก
สวยมาก
นี่
เล็บถูกต้องแกลบมาก อันนี้ฟินเนอร์ตอนทีม
อุ้ยเฉลยอยู่นะ
เรียกหาทุกคนอย่างที่ต้นเรื่อง เหงาเหงาเหงา
สวยสวย
เออ
อุ้ยเก๋มาก
ใช่ ดูทรงผมตาออมดิเก๋มาก นี่ชอบท่อนนี้ของฝ้ายมาก
โอ้ยเล็กน้อยอ่ะแสงสุดท้าย
สวยโคตรสวย
สวยมาก
ชอบฉากฝ้ายมาก
แกลมอยู่ในบ้าน
ที่มาอยู่ในบ้าน นี่ ถ่ายแบบย้อนแสงหน่อย
เลิศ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 
พันคอ
อุ้ยสวยมากแกตอนหมุนอ่ะ
อุ้ย สวยอ่ะ
ถึงจะไม่กลม
นี่ ชอบหมวกฝ้ายมาก
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่
มาละ
เก๋มาก
ชอบกระเป๋าโจอะ อาอายกับกล้องถ่ายรูป
สวยอ่ะเลิศเลิศสวยอ่ะ ชอบซีมาก
เนี่ยชอบท่อนนี้ของฝ้ายมาก What about you What about me
โอ้ยเก๋อ่ะ มาละมาละ
นี่ซีนตู้คีบมาแล้ว เดี๋ยวก็จะวาร์ปมาคอยดูนะ1 2นี่ สุดๆชุดน่ารักมาก เออ
ก็อีกระดาษนั้นบิน
<laughs> กระดาษบิน จรวดกระดาษใช่ไหมบินบ่อยอยู่เหมือนกันเนาะ นี่ฉากนี้ โอ้พี่ไม้สวยมาก
เตะทำไมอ่ะ กดใครอ่ะ
นี่น่ารักมากแต่ออมตอนนี้ โอ้โหฝ้ายสุดๆนี่อาอาย น่ารักทุกคน ใช่มีสายลุงด้วย นี่ชอบฉากนี้ ที่อยู่ในบ้านน่าจะเป็นบ้านของพี่ไมค์ <laughs> จรวด ใช่ บินบ่อยอยู่นะ ขโมยซีนนิดนึงแหละ นี่ จบไปแล้วชอบมากชอบเพลงนี้มากสดใสสุดๆ เออ
น่ารักมาก เฮ้ยแต่ความจริงมันก็อธิบายนะในสุดท้ายแล้วจริงๆมันก็อธิบายว่าแบบ
ใช่ เฉลย
ไม่ได้เป็นไรค่ะ
ตัวต้นเรื่องคือพี่แฮน
อ๋อไม่ใช่
ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแนวออกมาแบบเศร้าๆหน่อยแต่
เจอบ้านพี่ใหม่
ไม่ใช่เลย
แบบให้นัดเจอกันหน่อย ไม่ไหวแล้วมันอกหักมันแบบอยากพูดใช่ไหม
อกหักเหรอ
ก็เลยนัดกันเที่ยวใช่ไหม
ผมแล้วผมแล้ว
น่าจะอยากกินชาอูหลงที่บ้านพี่ใหม่
ชาอูหลง
มีซีนอยู่ซีนไปเจอกัน7คนบ้านฉันไง
ใช่
ก็ situationship ในเพลงไงค่ะก็จะเป็น feel แบบว่า ก็ไม่รู้แหละ
ชอบฝ้ายลุคนี้มากเลยน่ารักดี
แล้วอย่างนี้ต้อง what to do เวลาใครถาม
ก็ตอบไม่ถูก
อะไรอย่างเงี้ย
มาตามเนื้อเพลง
ว่าเธอกับเขาเป็นอะไรกัน
เนื้อเพลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชัดมากเนื้อเพลงชัดมากไอ้ don't know you tell me เนี่ย
แต่ว่าเราก็แบบจะมาแบบ เขาเป็นอะไรตอบ
มา
ไม่ได้ I don't know ก็บอกสิ
เราเป็นแบบสับสนแบบติดแกวไม่ใช่ติดแกวนะติดแกว
ติดแกว
สับสนแบบติดแกว
สวยค่ะเราสับสนแต่เรายังต้องสวยอยู่
คุยกันทุกวันคอกันทุกวัน
ใช่ก็แบบสำหรับใครที่เฮ้ยไม่กล้าถามเขาตรงๆก็แบบเธอฟังเพลงนี้ยัง แล้วยังไงอ่ะ
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปใน Visual Film ว่าก็จะมี story ที่แตกต่างกันของแต่ละคน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ได้มาอยู่รวมกันนะตรงนี้ ก็สุดท้ายแล้วเราก็ยังมีความสุขกับ part ของตัวเอง แต่ว่าอีตอนที่แบบช่วงก่อน hook สุดท้ายที่จะมีแบบแบบกลับเข้าไป ก็คงเป็น feel ความทรงจำว่าก่อนหน้านี้เราเจออะไรกันเข้ามาบ้างแต่
ใช่ใช่
มาอยู่ด้วยกันแล้วก็
Enjoy
อยู่ด้วยกันแล้วก็ enjoy มีสายรุ้ง
และนี่คือคำตอบที่มีเหตุผลที่สุดในชีวิต แต่ว่าฉันเคยถามพี่เนทอยู่นะพี่พุ่มกับอ๋อพี่ทำไมเราแบบพี่คิดยังไงโน่นนั่นอะไรเงี้ยเขาบอกก็คือเป็นผู้หญิง7คนแหละที่อกหัก
อกหัก
ติดแกรมมากอกหักแล้วเราก็ไปคลายเครียดกันที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
ก็เป็น
นัดกันไปคลายเครียด
แบบในการฮิวตัวเอง
ตอนแรกอ่ะ inner ที่แบบข้อความส่งหาออมอ่ะมันน่าจะแบบ อะไรนะมาเจอกันหน่อยไหม
ใช่
ตอนแรกก็นึกว่าจะเศร้าเมื่อกี้พิมพ์
เห็นหน้าใช่ไหม
อ้าวไม่ได้ส่งคนเดียวหรอ
ส่งลงกลุ่มฟรีบอกว่าเออทุกคนเจอกันหน่อยไป
อารมณ์คายกับชาย
เออเพิ่งรู้เหมือนกันว่าไม่ได้ส่ง
มีอะไร
คนเดียว
ทุกคน
อะไร ไม่รู้ไง
ไม่แล้วสรุปคือคุยไปคุยมา เอ๊ะสถานการณ์คล้ายๆคนเดียวกันปะวะ
สรุป
อันไหนจริง
จะเฉลยแล้วมาดู react
อะไร
อะไรวะ
เออ
สำหรับใน MV ครั้งนี้มีใครประทับใจซีนไหนอะไรยังไงไหม
โหนี่ชอบซีนเดี่ยวตัวเองมากเลย แบบว่า
ชอบเหมือนกัน
ดูแล้วมันเท่อะ
ทั้งแสงทั้งฉากทั้งชุดทั้งเนื้อเพลง
แล้วแบบเป็นแสงสุดท้ายของวันแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายเลยอีกว่ากับอีอาคือวิ่ง
แล้วแรปแบบ flow มากแบบเข้าปากฝ้ายมากอะท่อนเนี้ยชอบมาก
เป็น A B แล้วก็แบ่งกันถ่ายครึ่งชั่วโมง เอาให้เสร็จครึ่งชั่วโมง
นี่ชอบเป็นช่วงที่เขาแบบ transition อะไรเงี้ยที่แบบ
อ๋อเปลี่ยน
เฮ้ยกระดาษแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกซีนนึงรถไฟ
เปลี่ยนจาก ซีนหนึ่งไปอีกซีนหนึ่งเออ
นี่ชอบ feel คล้ายๆพันนี่ชอบช่วงแรกๆมากรู้สึกว่ามันเล่าในซีนเดี่ยวของแต่ละคนแล้วมันก็เชื่อมกันเหมือนแบบทุกคนอยู่ใน situation ของตัวเองตัวเองตัวเองแล้วก็มารวมกัน
เชื่อมไปเรื่อยๆ
ส่วนหนูชอบ costume ละกันเพราะว่า
ชอบเหมือนกัน
เล่นใหญ่มากต่อให้อยู่ไทยหรืออยู่ญี่ปุ่น
โดยเฉพาะชุดตรงตู้คีบนะครับ ชอบมาก
เล็บหรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
เล็บนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเห็นหน้าสุด
จัดทุ่มทีมงานแล้วด้วยความที่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาเน้นคอสเพย์อะไรเยอะอะแบบคนก็จะชอบมองว่าแบบเอ๊ะคอสเป็นไรวะแบบ
ๆเออ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยคนก็มอง
คือเออใช่ตอนที่อยู่ชิบูย่า
เขามองแบบ
คนเยอะอยู่แล้วนะ
รูปไปเลย
ปกติคนเยอะอยู่แล้ว
ใช่คนก็จะชินแล้วเพราะเขาก็แต่งจัดเต็ม
ฉันชอบซีนวงกลม
ซีนวงกลม
คือเต้นใช่
ที่อยู่ใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
บ้านพี่ไมค์หรือเปล่า อ๋อเนี่ยชอบเหมือนกัน
ก็ชอบคือรู้สึกว่าเท่อะเท่มากเออแต่ที่ริมน้ำ
มันดูเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะเนาะ
ตอนที่ถ่ายอะแต่พอใน MV อะสวยมากแบบ
ใช่
น่ารักมากเลย
อันนี้ก็ชอบ
ใช่ใช่ใช่คือเราเต้นเป๊ะมากอะไอ้แถวสองเนี่ยประทับใจเนี่ยที่เราเต้นแบบสองแถวเป๊ะมากอะ
ดีอะนี่ชอบ mood รวมแล้วกันคือหมายถึงแบบ feel ที่เราไปเที่ยวแบบแก๊งเพื่อนอะ มันแบบเราไม่ค่อยมีปะแต่อันนี้มันดูแบบ the gang อะแบบเที่ยวอะ
ส่วนใหญ่เราชอบไปอยู่บ้าน
ไปอยู่บ้านใครสักคนที่เราชอบแซว
เราแบบไม่ค่อยแบบ outdoor อะไรเงี้ย อันนี้มันก็เลยดูแบบเป็น mood แบบมหาชน
เออไงน้องอาร์ต
หนูเหรอ ทุกคนพูด MV ไปหมดแล้วขอพูดเพลงละกันชอบเพลงมากชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเลยรู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆมันก็จะมีการส่ง demo มาก่อน demo ก็ชอบ ยิ่งไปอัดยิ่งเป็นเสียงเราก็ชอบ ก็คือรู้สึก
ชอบเหมือนกันมันสนุกดี
มันโยกอ่ะมันโยก
ใช่ใช่ต้องโยกอะ
ตามที่ MV ออกมาเลยว่าต้องอยู่ญี่ปุ่น
อุ้ยแล้วก็ถ้าเต้นต้องเต้นกันนะ
จริง
คือทำมาขนาดเนี้ยคือพี่มาขนาดนี้แล้วอะถ้าไม่มง
เดี๋ยวรอดูเลย dance performance อะ
มากอ่ะ
จริงจริง
Dance practice
เต้นกันเยอะๆตาม ติ๊กแอปดำ
ฝากไว้แล้วกันค่ะ situationship แล้วว่าก็คงเป็นเพลงที่ดูก็เหมาะกับยุคสมัยนะหมายถึงสมัยนี้มันก็มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน
ใช่
เยอะ
แบบวัยรุ่นกำลังเฟี้ยวกำลังเฟี้ยวแล้วแบบ
กำลังเฟี้ยวด้วยนะ
ยังอยากสนุกบ้างบางคนยังอยากสนุกบางคนแบบเป็นเพื่อนกันไปกินข้าวกันทำนู่นนั่นนี่แต่
คิดมากเกินไปกว่านั้นเออ
แบบไม่มีชื่อเรียกมันเยอะ
ใช่
แล้วก็แก๊ก
ฝากไว้แล้วกัน
ฝากแล้วจ้า
ก็ใครที่ตกหล่นในสถานการณ์ situationship นะ
ฮะตกหล่น
ตกหล่น
ตกอยู่หรือเปล่า
ตกอยู่ในสถานการณ์ situationship นี้นะคะ ก็ไปฟังกันเยอะๆ แล้วก็ส่งให้คนที่เรารู้สึกว่าอยากให้เขาชัดเจนกับเรา
นี่
You tell me
เขาส่งมาให้เราชัดเจนก็เป็น
เออ
เป็นเพลงจีบว่างั้น
เขาจะได้ชัดเจนกับเราหน่อยใช่ไหม
4EVE ด้วยนะคะ
เย้
ฝาก challenge ด้วยนะคะ
ใช่เดี๋ยวไปส่งนะคะทุกคน
ชอบตอนมัมมัมมัมไม่ชัดเจนมาก จบไปแล้วนะครับทุกคนกับ 4EVE Reaction เพลงใหม่ของตัวเองก็คือ Situationship นะครับทุกคน สนุกมากแล้วก็ชอบเพลงนี้มาก ดนตรีก็สนุกดีแล้วก็ สถานที่ถ่ายทำก็สวยนะครับที่ญี่ปุ่น ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้ เดี๋ยวมาเจอกันในเร็วนี้นะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ